เผยข้อมูล realme ยืนยัน narzo หกสิบ Series จะมีหน้าจอโค้ง หกสิบเอ็ด องศา ล่าสุดทาง realme ได้เผยภาพทีเซอร์ realme narzo หกสิบ Series ออกมาอย่างเป็นทางการแล้วครับ ซึ่งคาดว่าในตระกูลนี้จะมีถึง สี่ รุ่นคือ realme narzo หกสิบ ไอ realme narzo หกสิบ Prime realme narzo หกสิบ และ realme narzo หกสิบ Pro โดยเราจะได้เห็นถึงดีไซน์หน้าจอที่เป็นแบบโค้งครับ โดยภาพทีเซอร์ถูกเผยออกมาจาก Amazon India โดยเราจะเห็นหน้าจอของ narzo หกสิบ Series จะมีความโค้งแบบ หกสิบเอ็ด องศา ซึ่งกล้องหน้าจะเป็นแบบ punch hole ที่อยู่ตรงกลางด้านบนครับ ขณะที่ขอบจอทั้งด้านบนและด้านล่างก็ค่อนข้างบางอีกด้วยครับ อย่างไรก็ตามครับ realme ไม่ได้ระบุว่ารุ่นไหนในซีรีส์นี้จะใช้หน้าจอโค้งนะครับ แต่คาดว่าจะเป็นรุ่นท็อปสุดอย่าง realme narzo หกสิบ Pro ซึ่งในรุ่นนี้เองก็คาดว่าจะเป็นการรีแบรนด์มาจาก realme สิบเอ็ด Pro ห้าจี ที่เปิดตัวไปแล้วนั่นเองครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ